ใช่ มันจะลำบากช่วงนี้แหละ
แปลงมาจากด้านบนนะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เข้มก่อน
มึงจะไปไหนกัน
มันอยู่ข้างล่างปะ
ผมกับตาต้องอยู่ไกลหน่อยนะ
มึงจะเข้ามาเอาอะไร
พี่ได้ยินไหม
นี่ที่ของกู
ตั๊ก ตั๊ก เฮ้ย ระวังระวังระวัง
เอาอะไรของกู
เล็ก
ใครอะ
นี่หมาอยู่นี่วะ
คนเดียวกันไหม
คนเดียวคนนี้แหละ จะตกเว้ย
ระวังระวังพี่ผมปกติเดินหน้าไม่ได้ ต่อไปคือนู่นเป็นหน้าผาพี่
เล็ก
อุ้ย
เฮ้ย เล็กเอ้ย
ทำไมอยู่ๆเขาบินเข้ามาอย่างนี้วะ
พวกมึง
ผมปิดไปแล้วครับ
เล็กระวังนะ มันโดนว่าได้ไหมเนี่ย
จะให้โอกาสพวกมึงได้กลับออกไป
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็มากับเพื่อนนะครับผม
สวัสดีครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับผมนี่ก็เป็นคลิปแรกนะที่เราออกคลิปด้วยกันใช่ปะ
คลิปแรกแล้วก็
<laughs>
ที่นี่ ผม
ที่แรก
มากับตั๊กเนี่ยตั๊กจะพาผมมาทำจุดนี้พี่ๆนะซึ่งไม่รู้ว่าด้านในจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้อาจารย์ตั๊กดูเซียนตั๊กเนี่ยพาผมเข้าไป
ใช่ครับผม <laughs> มาไม่บ่อยแบบผม
แต่ว่าก่อนนี้เจออะไรมา
ก่อนหน้านี้ผมเจอคล้ายๆลุงแก่ๆคนหนึ่งครับพี่ๆอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะไม่รู้ว่าเฝ้าสมบัติอยู่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบ
คนป่าหรือเปล่าคนถ้ำเหรอ
คนป่าหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะผมเคยมานานมากแล้วน่าจะ หลายเดือนแล้วแต่คือมาเนี่ยคือผมเจอเหมือนว่าเขาแบบผอมแห้งแล้วก็เหมือน ไม่ใส่เสื้อผ้านะผม
เป็นแนวแบบว่าพวก ไรที่อยู่บ้างหรือว่าคนเฝ้าถ้ำ
ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเหมือน
คนป่าเฝ้าถ้ำเหรอมนุษย์ถ้ำอ่ะ
อาจ จะเป็นคล้ายๆคนป่าหรือว่าจะเป็นคนเฝ้าสมบัติก็ได้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเพราะ
ไม่รู้ว่า
ตอนนั้นผมไม่กล้าเข้าใกล้ด้วยไง
ใช่อันตรายนะไม่กล้าเสี่ยง
แต่เจอก็คือแบบไม่ใส่เสื้อผ้านะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนครับเป็นคนยุคหินหรือเปล่า
ไม่มั่นใจนะ
ดึกดำบรรพ์นะแต่ว่ายังมีชีวิตอยู่
แล้วต้องบอกก่อนที่เนี่ยคือไกลจากหมู่บ้านมากพี่เราอยู่บน
ดูดิแพนไป
เขานะพี่
ให้พี่ดูดิภูเขาที่เราขึ้นมาเนี่ยสูงมากๆเลย
คือสูงมากครับพี่ที่เราอยู่เนี่ยแล้วก็ไกลจากหมู่บ้านมากๆครับพี่ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาจนถึงหน้าปากถ้ำนะวันนี้ก็จะพาเพื่อนเล็กเนี่ยเข้าไปสำรวจข้างในถ้ำกันนะ
เราลุ้นกันเพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างด้านใน
แต่ว่าทางเข้านี่คือ ทุลักทุเลมาก มันต้องมีแบบมีน้ำด้วยแล้วมีขี้ขาวเยอะมากครับพี่
ทางเข้าคือน้ำพี่เชื้อโรคเต็มไปหมดเลยแต่ต้อง
ใช่ ไป
save ตัวเองนะ
ครับผมไปพี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
ไป ขอกำลังใจด้วยนะครับผม
ครับผม
ไปเดินทางกัน
ไปครับพี่ตอนนี้ เอานำใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค
เอาน้ำด้วยเพราะว่าเป็นที่ผู้กล้า
โอเค ไปพี่วันนี้เรา
ขอบคุณตาที่พาผมมาเนี่ย
ไม่ได้มานานแล้วนะพี่แล้วก็ดูดิ น้ำนะ เอ้ยแต่มาเรามารอบเนี้ยมันยังโอเคนะ
น้ำน้อยใช่ไหม
รอบ น้ำน้อยแล้วก็รอบก่อนนี่คือ
ตอนแรกน้ำเยอะมากนะตั๊ก
เยอะมากเนี่ย
ดูดิ
แล้วก็กลิ่นนี่แรงมากนี่คือยังโชคดีที่ไม่มีกลิ่นนะ รอบก่อนนี่คือลมแบบลมแรงแล้วลมตีออกมา กลิ่นเคี้ยงข่าวแรงมากเลยพี่
พี่ครับ
โหน้ำเย็นจัดเลยอะ
ลุยแบบสดๆเลยนะ ก็คือแบบว่าเราลุยจริงไม่ตัดต่อเลยพี่นะนี่ของแท้เลย
ของแท้พี่
น้ำเย็นมากพี่ น้ำเย็นน้ำมีน้ำขุ่นแล้วก็มันเหม็นขี้โคลนมากเลย
ตอนนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วไปข้างในก็ตื้นทางตื้นแล้ว
นี่เนี่ย
เริ่มตื้นแล้วเริ่มตื้นแล้วมาเรื่อยๆใช่มันจะลำบากช่วงนี้แหละ
อ๋อมีน้ำในช่วงนี้นะ โอ้โหติดหัวเข่ากันเนี่ย
ติดติดติด เดินยากมากเลยผมไม่ได้ใส่รองเท้านี่มาด้วย
พี่ครับแต่ก่อนนี้ผมไปน้องเบนนะตั๊ก
ที่ไหน
อยู่ในถ้ำอะไรอีกที่หนึ่งซึ่งไปเจอเป็น ตัวเมียหรือเปล่าไม่รู้เฝ้าถ้ำอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไป ออกไปถ่ายน้องเบสใบเคยถ่ายน้องเบสใช่ไหม
คือแบบหนีกันทรมานเลยเขาชี้หน้าเรา
ใช่
ชี้หน้าเราเหมือนกับว่าไม่ให้ออกอ่ะ
หน้าตา
อยู่ต่อไม่ไหวแล้ว
รูปร่างเป็นยังไงเจอเป็นแบบไหน
อยู่เข้ามา แบบว่าเป็นแบบวิ่งไม่ทันอย่างโบราณเลย
อ๋อ
เฝ้าถ้ำ
ถือว่าว่าง
แต่ที่ผมไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เดินยากมากเลยพี่
ตั๊ก
ฮะ
น้ำยาวเลยเหรอ
สุดแล้วสุดแล้วตรงเนี้ย ทางหน้านี่ก็สุดแล้วตอนน้ำมันเหมือนจะไหลตลอดนะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้เหมือนเป็นร่องหินนะ
ใช่ครับน้ำเย็นมากๆเลยแล้วก็ขุ่นแล้วก็มีกลิ่นเหมือนน้ำบูดน้ำเน่าพี่นะ
อันนี้คือต้องบอกพี่กันนะว่าอันนี้นะไม่จำเป็นนี่คือไม่ควรเข้ามาได้อย่างเงี้ย
ใช่
คือ
แต่พวกเราสองคนอยากจะรู้ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างนะ ที่เห็นคือขี้โคลนและขี้ค้างคาวผสมกันนี่นะ
ขี้ ขี้ขี้ข้างขาวส่วนมากจะเป็นขี้ข้างขาวตรงเนี้ย
ใช่
ดูดิพี่คือ เอาจริงนะไม่ควรเข้ามาจริงตรงเนี้ย แต่ว่าเราอยากมาพิสูจน์ให้พี่ FC ได้ดูไง
ก็คือทำเพื่อคนดูอะเอาตรงเลย
ใช่ครับผม
จริงๆเราถ้าเราไม่ทำเพื่อคนดูเราไม่เข้ามาเนี่ยพูดตรงเลย
อืม ปกติเราไม่เข้าอะไรเงี้ย
เพราะว่า เข้ามาเนี่ยมันไม่ได้ว่าจะดีนะมันเสี่ยงกับชีวิตเรามากนะ
ใช่ครับแล้วก็ขี้ข้างขาวนี่คือสกปรกมากนะพี่
เพราะว่าที่อยู่แถวนี้ก็จะมีที่โคลนนะ
สุดละทางสุดละ ได้ยินเสียงลมไหม อ๋อ
โอ้
ข้างคาวบินนะ
ค้างคาวบินดังมากพี่
ใช่ โอ้ดูขาผมเนี่ยเริ่มเลย
ตอนนี้เราสองคนก็น่าจะ โอ้โห พี่ครับค้างคาวเยอะมากตัวใหญ่มาก บินข้างหน้าผมไปตักเนี่ยเยอะมาก
จริงๆอ่ะมันมีอีกถ้ำหนึ่งที่น่ากลัวกว่านี้เยอะนะแต่ว่าเดินทางไกลกว่านี้ เคยไปกับเพื่อนสอนครั้งเดียวแล้วก็
เอาเป็นว่าเราขอดูถ้ำนี้ก่อนกันนะ เนี่ยอีกถ้ำหนึ่งอ่ะมันไกลกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ไกลมาก
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ มีทางแยกเหรอ
ทางนี้แต่ว่าทางนี้ไม่ลึกไม่ลึกทางนี้มันหน่อยเดียว นี่มันตันเป็นทางตัน
เดี๋ยวนะแล้วถ้ำนี้มันมีมากี่ร้อยปีแล้ววะ
นานมากพี่ดูข้างๆ
โอ้โหพี่ดูที่ข้างเขาที่เป็นกองเลย
เยอะมากครับผม
แอบมองอยู่ตั้งดิบนหัวนะ
เราสังเกตบางตัวเนี่ยอุ้มลูกมันอยู่นะอันนี้ไม่รู้มีลูกป่ะ
ใช่ไหม
บางตัวมันจะอุ้มลูกอยู่ใต้ท้องมันนะ
พี่ดูดิ
ตัวนี้ไม่มีลูกนะครับผม
เหมือนเขากำลังกลัวเราสั่นเลยใช่ปะเขากลัวเรานะ แต่เรามาถิ่นเขานะต้องเคารพเขา
เดี๋ยวพา เพื่อนเล็กมาดูตรงนี้ก่อนนะแต่ตรงนี้มันจะเป็นทางตันนะ โดนมาก็
นี่ก็ไปได้มันมีสองทางพี่อยู่ดิเป็นเหมือนสามแยกอ่ะ
นี่นะ ใช่ครับ ทางนี้จะเป็นทางตันแล้วแต่ว่าดูจากร่องรอยนะพี่มัน เคยมีคนเข้ามาทำนะมีพวกไม้
อ๋อ พี่ครับ มันมีการ ใช้ อุปกรณ์ต่างๆอุ๊ย
โดนนะ
คิดว่าบินใส่ พี่ดูดิ อุ้ยมันจะบินใส่เราเหรอ
โหดมากเลย นี่ เรานี่เหมือนมันแบบเยอะมากอะพี่ดูดิ เล็กดูตรงนู้นเหมือนมีอุโมงค์เลย
ผม
มี
ไม่คิดว่าจะอลังการแบบนี้พี่ไม่รู้หมดหรอก
แสงอยู่ นะมันมีแสงโผล่มาเจอมัน
โอ้ พี่ ข้างบนมีแสงอุโมงค์ออกมาด้วย ซึ่งก่อนนี้ที่ผมไปกับน้องเบกก็อีกที่หนึ่ง นี่ก็อีกที่หนึ่งแล้วมันก็สวยงามเหมือนกันเลยพี่
ใช่ครับ
ข้างคาวเยอะกว่าที่นู้นอีกอะที่เนี้ย แล้วก็ ผมแบบไม่ได้คิดว่าเราจะได้มาเจอสิ่งแบบนี้นะ ยังมีอยู่อยู่อะ
นี่แล้วนี่คือไม่ใช่นี่นะเรามาคือนานมากนะพวกนี้อายุนานมากนะ
แบบโอ้ยเดี๋ยวนะมันอุปกรณ์สำหรับลากเข็นสมบัติหรือเปล่า
นี่ ไม่แน่ใจนะ อาจจะเป็นพวกเพชรพลอยอะไรแบบนี้หรือเปล่านะเพราะว่าพวกนี้มัน
ว่าใช่กูว่าใช่ตัก
น่าจะผ่านมาหลายเป็นร้อยปีได้นะ
ใช่ใช่ใช่ ไอ้พวกไม้พวกนี้อาจจะเป็นพวก พี่ครับถ้าผมดูในหนังนะเป็นรถลอกรถสไลด์อะ
เป็นไปได้
รถเข็นไม้ที่มันมีรางสไลด์อะ
ใช่พวกนี้มันต้องมีนะ
สไลด์พวกของออกไปอะ
เราที่เราอยู่ตรงนี้คือเป็นยอดเขาไงมันต้องใช้ของพวกนั้นด้วยนะ
ใช่ ผมว่าใช่ตักนะ
ไปเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูฝั่งโน้นนะ
ใช่เราเจอหลักฐานแบบ โบราณนานมากแล้วอะ ซึ่งขุดตรงนี้ขุดต่อไม่ได้นะ
ตรงนี้น่าจะสุดแล้วแหละ
ตรงนี้ที่ขุด ไปกันต่อพี่
ระวังนะตรงนี้ต้องระวังนะ
โอ้โหเป็นหน้าผาอุโมงค์ มันมีหลายช่องทางมากนะตัก
ใช่ ตรงนี้ต้องระวังนะตรงนี้มันจะลึกแต่ว่าตรงนั้นไม่เคยเข้าไปเพราะว่าที่เจอขวดคือเจอตรงนั้น
ใช่เหรอ
แต่ว่านะ
เดี๋ยวนะเป็นเหมืองนี่ตัก เป็นเหมืองเนอะ
เป็นเหมืองมันคล้ายเหมืองดูดิมัน
การขุดเอาสมบัติต่างๆ แล้วก็มีพวกไม้ต่างๆอะเต็มไปหมดเลย
ไม้เอาไว้ค้ำหินนะกันหินหล่นลงมา
แล้วเราไม่เสี่ยงเข้าไปนะ
ไม่เข้านะครับ แต่ว่า
นี่ครับ
เยอะมาก
มันมีเรื่องแปลกๆให้เราได้เห็นเรื่อยๆเลยนะ
ตรงนี้ต้องระวังนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเราไม่เข้าทางนี้นะเดี๋ยวจะขึ้นทางนี้ดูก่อน เราจะขึ้นข้างบนก่อน
จะไปตัก แล้วที่ ไอ้ผมไม่อยู่ไหนคนที่เปลือยกายอ่ะ
ไม่รู้ ที่เจอคือเจอไอ้ทางนี้แหละ
ใช่ไหม
เจออย่างนี้แต่ว่าก็เลยไม่กล้าเข้าไป
แสดงว่าผมเฝ้าที่ไว้ดิ
เราสามารถมองจากด้านบนนี้ได้ถ้าเขาอยู่ไม่อยู่เนี่ย
โอเค งั้นก็ไปข้างบนนี้นะ
ดูก่อน
พี่ครับบอกว่า เจอเป็นคนที่แบบคือเปลือยกายมาเฝ้าที่ไว้ก็เลยไม่กล้าเข้าไปกัน ผมคิดว่ามันก็น่ากลัวนะผมเห็นว่าน่ากลัวดี
ขึ้นยากต้องระวังนิดนึง
ลึกมากพี่ ขึ้นไปข้างบนนี้เลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยว ขอหาทางขึ้นก่อน
ได้ไหมครับได้ไหม
มันไม่เจออะไรนะ
อืม ภูเขาเยอะมากพี่ดูดิ เต็มไปหมดเลย
โอเคมาได้ละ
โอ้มันเป็นเหมือนแบบ ช่องมองมาได้ตักนะ
ใช่ พี่ดู นี่เหมือนนี่นะเหมือนหลอดไฟเลยนะ
ใช่มันหลอดไฟ LED ส่องมา
คือสว่างมาก
ขออนุญาตวางกล้องพี่นะ
ระวังระวัง เฮ้ย อันตรายมากผมเองก็อันตรายนะผมใส่รองเท้าแตะมา ผมถอดรองเท้าแตะไว้ดีกว่า
ตักเราจะเจอเขาไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เราขึ้นไปข้างบนอีกหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ พี่ครับ มันมีเป็นชั้นๆเลยนะตักนะ
ใช่พี่ดูดิเนี่ย เล็กเองลองขึ้นไปข้างบนดิ
เฮ้ย
ไปยืน
ไปยังไงก่อน
<laughs> อันตรายมากนะพี่เรามาที่นี่คืออันตรายมากคือพลาดแค่นิดเดียวเราสามารถแบบ
เจ็บหนักนะ
เจ็บหนักได้เลยอะ
ดูดิ ชั้นบนด้วยแล้วก็มีชั้นล่างด้วย
ไปเดี๋ยวเราจะลอง
เหมือนว่ามีการเจาะขึ้นไปเรื่อยๆนะ
ใช่
เหมือนแบบหลอดไฟพี่ดูด้านบน
ไม่แน่นะวันนี้ผมมากับเพื่อนเล็กเนี่ยอาจจะได้สมบัติอะไร เออ
แจ็คพอตเหรอ
แจ็คพอตนะ
แต่ว่าไม่อยากได้หรอกกลัวคนไปเอากันดิไม่ใส่รองเท้าเหรอ
ไม่อยากได้นะ <laughs> มันเดินไม่ถนัดอะมันลื่นอะ
ระวังระวังนะระวัง
ตรงนี้คือระวัง
เท้าโดนบาดด้วย
เนี่ย บาดไม่เท่าไหร่นะกลัวมันเนี่ย
พี่ครับ ตั๊ก
อืม
อันนี้เป็นอะไรวะ
ตรงไหนนะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นก็ทะลุกับที่เราเห็นเมื่อกี้นี่ไง
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ ที่เราเห็นเมื่อกี้นะพี่ดูคือ กว้างมาก
เหลือเชื่อพี่ มีแม่งเราได้เห็นเจออย่างเงี้ย แล้วก็มันลึกลับมากน้อยมากที่เข้ามากันได้นะ ใช่ไหมตั๊ก
ใช่ครับตรงนี้เข้ายากมากพี่แล้วก็น้อยคนมากที่จะรู้อะ จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมรู้ต่อจาก ปู่ผมอีกคนไม่ใช่ปู่หรอกคือญาติๆกันเนี่ยรู้จักกันนะรู้ต่อจากเขาอีกทีหนึ่งว่าที่นี่น่ะ มันเคยมีคนอาศัยอยู่ เนี่ยเดี๋ยวดู ที่เขาอาศัยอยู่ข้างในนะ แต่ไม่รู้เราจะเจอป่ะนะ
ไม่บอกกันเหรอ
สวัสดีครับ
มีไหม
มีคนอยู่ไหม โล เขาไม่บอกนะว่าอยู่ไม่อยู่เพราะว่ารอบก่อนมามันเขาเงียบๆอย่างนี้แหละ
ครับ
ฮะ
ทำไมจุดที่เขาอยู่ในค้างคาวเยอะกว่าปกติวะ
เยอะมากไม่รู้เหมือนกัน
มันเป็นสบู่เขาเหรอ
ไม่มั่นใจนะแต่ว่า
หรือพวกค้างคาวจะคอยรับใช้เขาหรือเปล่า
เนี่ยตรงนู้นอ่ะ
มันคอยแจ้งข่าวเวลาแบบมีคนมานะ
ตรงนั้นขี้ข้างคาวมันกองเลยด้วย
ใช่ไหมโอ้โหเยอะมากพี่
ตรงนั้นเป็นเนินตรงนั้น ตรงนั้นแหละที่เขาอาศัยอยู่
แสดงว่า
จุดตรงนั้นแหละ
ต้องมีแบบว่า ของบางอย่างหรือว่าของแบบ ที่เขาห่วงหรือเปล่าตั๊ก
ไม่ได้เป็นไปได้เป็นไปได้นะเพราะว่ารอบก่อนที่มา
ตรงนี้จะเป็นไอ้เหี้ยคาวพี่พี่
เจอ กูเจอบางอย่างที่มันแบบ พอมันโดนแสงอะมันนี่ขึ้นมามันแวววาวเลยอะ
อืม
คล้ายๆพวกเพชรหรือพลอยแต่ไม่มั่นใจว่าใช่ป่ะนะเพราะว่ามันไกลมาก แล้วมันเหมือนเขาจะห่วงมากเลย เลยไม่ได้เข้าไปยุ่ง พาแล้วมาดูเนี่ย ทางนี้มันไม่รู้ไปต่อได้ปะมันจะไปต่อได้แค่ตรงนี้เอง
เดินไปเดินไปดูข้างหลังข้างหน้าข้างหลังไอ้ตั๊กนะ
โอเค
ดูบอกไอ้ตั๊กนะ ระวังไอ้ตั๊ก
เนี่ยจะพาพี่ดูนะเพราะว่า สิ่งที่ผมเห็นรอบก่อนเนี่ยผมมาคนเดียวแล้วก็ผมกลัวมากนะ
ตั๊กระวังนะ
โอเคโอเค ต้องระวังนะเพราะว่าตอนนี้ผมเดินเท้าเปล่านะพี่นะ แล้วขี้ข้างคาวนี่เยอะมาก
ผมว่าพยายามรู้สึกแปลก
รู้สึกไม่ดีใช่ไหม ค้างคาวเยอะมากเลยพี่ เดี๋ยวรอเพื่อนเล็กก่อนนะ
ตั๊กมีอะไรป่ะ
ยังไม่เจออะไรนะตอนนี้
พี่ครับ
ไปเลยไป
ตั๊กจะเดินไปดูข้างหน้าพี่เมื่อกี้ผมรู้สึกว่า ตั๊กบอกว่าเจอบางอย่างไม่รู้ว่าคืออะไร
ใช่ไหม เพราะ
ตั๊กมันเป็นยังไงวะที่เจอ
ขาวๆมันแบบเวลาส่องไฟไปมันจะกระทบอ่ะ
เหมือนแสงไฟขาวๆอ่ะ
นู่นใช่ปะ
มันประกายออกมาเหรอ
ไกลมากนู่นขอบใช่ปะ
พี่ตั๊กบอกว่ามีอะไรบางอย่างประกายออกมาจากด้านบนนะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะตั๊ก เข้มเหรอ
มึงจะไปไหนกัน
มันอยู่ข้างล่างปะ
ผมตักต้องอยู่ไกลหน่อยนะ ไม่
จะเข้ามาเอาอะไร
พี่ได้ไหม
นี่ที่ของกู
เสียงอะไร
คนที่ผมบอกครับ
คนนี้แหละ
คนที่เปลือยกายที่เฝ้าที่วะ
หาดูก่อนหาดูก่อน
มึงหาอะไรกัน มึงอย่าหวังที่จะเอาของออกไป
เสียงมาจากไหนวะ
ผมกับตักกำลังหาตรงนี้ว่าเสียงมาจากไหน
รอก่อนที่มาเจ๊
ออกไปดีๆหรือไม่
อยู่ข้างล่าง
ตัก ตัก เฮ้ย ระวังระวังระวัง
เอาอะไรของกู
แดง ใครอะ
นี่หมาอยู่นี่ไงวะ
คนเดียวกันไหม
คนเดียวคนนี้แหละ จะตกเว้ย
ระวังระวังพี่ผมปกตักเดินหน้าไม่ได้ เล็กไปคือนู่นเป็นหน้าผาพี่
จะมาเอาอะไรกัน
ผมสองคนไม่ เอาอะไรครับแล้ว ลุงเป็นใครเนี่ย
กูคนเฝ้าที่นี่
เดี๋ยวนะ ลุงใช่คนไหม
กู เฝ้าสมบัติที่นี่
กูบอกแล้วมันมีจริงคนนี้แหละ
ทุกคนครับมีจริงนะมีเฝ้าสมบัติที่นี่
ตอนแรกผมนึกว่าแกตายไปแล้วแกยังไม่ตายนะ
ไม่ตายยังอยู่ยังอยู่ ผมสองคนไม่ได้มาเอาอะไรครับแค่จะมาดูว่า สิ่งที่เขาพูดกันยังมีจริงหรือเปล่า
มึงจะรู้กันไปทำไม
ผมแค่มาดูครับไม่ได้จะเอาของอะไรไปเลยนะครับแค่จะมาสำรวจดูเฉย
สองคนสั่นทั้งคู่นะเริ่มแบบผวาแล้วพี่นะ อุ้ย
ๆเฮ้ย เดี๋ยวก็
ทำไมอยู่ๆเขาบินขึ้นมาอย่างนี้วะ อะไรอ่ะ
ออกกันไป ไปยัง
เหมือนมันจะถล่ม พี่
ออกครับออกเดี๋ยวออกครับ
มันมีผงออกมาพี่เหมือนมีบางอย่างจะถล่มลงมานะ
เอาของแม้แต่ชิ้นเดียว มึง ต้องเฝ้าที่นี่
ตัก ผมไม่เอาอะไรสักอย่างครับ ผมมาดูความสวยงามด้วย
ก่อนหน้าพวกมึง
ขอโทษครับ
มีคนเข้ามาแล้ว
ขอขมา
ขากูสั่นหมดแล้ว
มันก็ไม่รอด
ขอขมาก่อน
กลับออกไป
ขากูสั่นหมดแล้ว
ขอขมาก่อน ขอบคุณที่เราเข้ามาวันนี้
กูมาเตือนพวกมึง อย่าแม้แต่คิดที่จะเอาของกูออกไป
ผมไม่ได้จะเอาอะไรสักอย่างครับท่านผมแค่มาดูความสวยงามมา ดูว่าพวกท่านยังมีจริงหรือเปล่าครับท่าน
ไม่มีอะไรสวยงามทั้งนั้น พวกมึง
ผมผิดไปแล้วครับ
ลึกระวังนะ โดนว่าได้ไหมเนี่ย
จะให้โอกาสพวกมึงได้กลับออกไป และอย่าเข้ามาที่นี่อีก
ครับท่านผมจะไม่เข้ามา แล้วก็ขอโทษผมสองคนขอเข้ามาที่เข้ามาร่วมกันแบบนี้
ไม่ได้เจตนาลบหลู่หรือว่าอะไรนะครับแค่เข้ามาสำรวจพาเพื่อนเล็กผมเข้ามาสำรวจเฉยๆครับ
นะครับ
มึง เข้ามาเกิน เขตที่กูห้ามไว้
ครับท่าน เราเข้ามาลึกเกินตักเราเข้ามาลึกเกิน
ใช่ พอเราก่อนเราตรงนี้กูเคยเข้ามาไงเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้ไง
โอเค ขอเข้ามาท่านผม
ขอเข้ามาครับ
ไม่มาอีกแล้วครับท่าน
ไม่เอาของอะไรไปนะ
ไม่เอาอะไรแม้แต่อย่างเดียวครับท่าน
กูบอกพวกมึง ห้ามเอาของออกเด็ดขาด
ครับท่านไม่มีแม้แต่อย่างเดียวที่ผมจะเอาไปไม่คิดจะเอาสักอย่างเลยครับ
ถ้าพวกมึงเอาออกไป มึงไม่มีวันได้ออกจากที่นี่ เพราะกูสั่งคนของกู อยู่บริเวณ ที่พวกมึงจะออกไป
ครับท่าน โอเค
ถอยก่อน เราเหมือนเรามาบุกรุกที่เขาอะ
งั้นผมสองคนขอตัวกลับ
ขอ ขอตัวกลับก่อนครับ
นะครับท่านขอโทษขอขมาณตรงนี้ด้วย นะครับท่าน
ไป พวกมึงรีบออกไป
ไปเลย อันตรายไหม
นี่ครับ ขอเดินทางกลับว่า
เอามา
เราทำผิดตรง เราเข้ามาลึกเกินพี่เราเข้ามาลึกเกินที่เรากำหนดไว้
อืม
ใช่ไหมตั๊ก
ใช่แต่รอบก่อนกูเข้ามาตรงนี้แต่ว่าเขา
อาจมากมึง
ไปดีกว่า
ที่เข้ามาในเขตของกู
ผมตั้งใจครับท่าน
กูยังให้โอกาสมึงได้ออกไป
ขากูสั่นแล้วมึง กูเดินไม่ค่อยออกเลย
ถ้ามีรอบต่อไป มึงไม่ได้ออกจากที่นี่แน่
ครับท่าน
มือกูสั่น
ก็เหมือนกัน
เดี๋ยวเขาจะโมโหอ่ะ
ขอโทษที่เราเข้ามา
ใช่
ลึกแบบนี้
น้องเฉยๆไม่ใส่อยู่ในเดือดเดียว
ตั๊ก เมื่อกี้มึงเห็นไหมว่า ระหว่างที่เขาพูดอะข้างเขาบินมาเป็นฝูงอะ แล้วอยู่ๆมันมีแบบว่า ผงหินหรือว่าผงดินอะมันร่วงมาจากข้างบนอะ
เหมือนมีอะไรกันมันเห็นกำลังจะถล่มอ่ะ
ใช้มันเขาโกรธแล้วก็ขู่เราแบบเนี้ย ไม่รู้เขาทำจริงหรือเปล่านะแต่กูไม่กล้าเสี่ยงว่ะ ว่าไหม
ตอนแรกอะยังนิ่งกูกลัวมันอะตอนแรกอะคือมันก็จะไหมกูเจอเขาอยู่ฝั่งนู้นอะกูก็เลยกล้ามาตรงนี้ไงกูเลยพามาตรงนี้ไงพอเราก่อนเจอเขาอยู่ฝั่งนู้นเหมือนเขาข้ามมาไม่ได้อยู่แล้วอะ
เออ เออเออ
ก็เลยกล้าพามานี้พอมาเนี้ยไม่รู้ไม่คิดว่าจะเจอเขาตรงนี้อะ
นั่นแสดงว่า เขารู้ทุกช่องทางของถ้ำ ใครที่บุกรุกอะเขา อันนี้หมดไปหาหมด
โคตรอันตราย
แสดงว่าเราเข้ามาลึกลึกเกินนะ
รอบก่อนกูมาเขาไม่ได้ดุขนาดนี้นะ
ไม่เราเข้ามาลึกเกินที่ของเขานะ
ใช่เหมือน หรือ
ด้านใน
ไม่แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยหรือว่าเป็นเพราะเมื่อกี้กูเผลอพูดเล่นไปด้วยว่า
อืม
ถ้าเราเจอสมบัติเนี่ยเผื่อเราอาจจะเจอสมบัติก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่ เขาก็เลยโกรธหนักเลย
ใช่อาจจะโกรธตรงเนี้ยเหมือนว่าเราพยายามจะเอาสมบัติเขาแบบเนี้ยประมาณนี้
ว่ามีส่วน
เหมือนเราพูดเล่นอ่ะ
เราไม่ตั้งใจนะปากพลอยไปหน่อย
ใช่
แต่ก็อาจจะพูดโดยที่ไม่ตั้งใจนะเล่นๆนะแต่ไม่คิดว่าเขาจะโกรธขนาดนี้พี่
จะพอถือว่าเราพิสูจน์นะ
ใช่
ว่ามีคนเฝ้าสมบัติจริงๆพี่
มีจริงๆทุกคนนะเราเรื่องนี้เราก็ให้พี่ใช้วิจารณญาณในการชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าดูจากสถานที่นะพี่นะ
ก็
ไม่ใช่ว่าสถานที่นี้คือไม่ใช่ว่าคนทั่วไปจะมาเดินเล่นได้นะ
ใช่
คือมันอยู่ในป่าลึกจริงๆแล้วก็อยู่บนยอดเขาสูงจริงๆนะ
สูงมากๆแล้วก็จุดที่เราอยู่เนี่ยคือเป็นถ้ำที่ขนาดใหญ่
ใหญ่มากครับ
ใหญ่แล้วก็ลึกมาก เป็นถ้ำที่มีร่องรอยการขุดเหมืองหรือว่าสมบัติต่างๆไว้
ใช่พี่
ทิ้งร่องรอยไว้เยอะมาก
ร่องรอยอะไรมีชัดเจนหมดมีบอกหมดแล้วก็ดูจากลักษณะเนี่ยคืออายุนานมากเป็นร้อยปี
100 ปีขึ้นไป ไปครับ
ไปเถอะ
เราสองคนขอเดินทางกลับก่อน
ครับผม
ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะค่อยๆถ่ายไปดูเรื่อย
ใช่ครับ
ๆทุกคนครับ ดูสภาพผมกับตาตอนนี้
เดี๋ยว
ผมสองคนเร่งฝีเท้าออกมาเพราะว่าเขาให้รีบออกไม่งั้นอ่ะอาจจะเกิดอันตรายแล้วก็ถึงชีวิตได้
ใช่
บอกเลยว่าถ้าพวกมึงเอาของไปไม่แต่อย่างเดียวกูจะแช่งให้พวกมึงมีอันเป็นไปพี่ๆครับ เขาพูดเขาคือผมไม่กล้าเถียงผมไม่กล้าอะไรสักคำเลยคือมีอย่างเดียวคือ รีบออกมาเอาชีวิตรอดก่อนพี่แต่วันนี้ผมสองคนก็ได้ทำให้พี่ผู้พี่ได้เห็นละ
ใช่
ว่า ข้างในยังมีอยู่จริงคนที่เฝ้าสมบัติเรื่องแบบนี้เราไม่ลบหลู่
มีจริง ใช่ครับ
เราให้เกียรติสถานที่เคารพสถานที่พี่นะ ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ยังมีจริงฟันธง
ยังมีจริงยังมีชีวิตด้วยพี่ตอนแรกที่ผมคือไม่ได้มานานแล้วผมนึกว่าเขาแบบเสียชีวิตไปแล้ว อืม
จริงๆนะเข้ามาแล้วคิดว่าคงจะเจอพวกเศษกระดูกก่อนนะแต่ไม่เจอเลยเจออยู่เป็นๆเลย
ใช่คิดว่าเสียกระดูกแล้วก็ แล้วเหมือนเราไปลบหลู่เขาด้วยผมนะดันไปคุยเล่นว่าเหมือนว่าถ้าเราเจอสมบัติอะไรเงี้ยเออน่าจะดีนะแบบเนี้ยเหมือนแล้วเขาได้ยินนะเขาเหมือนเขาได้ยินแล้วเขาโกรธอะพี่อาจจะคิดว่าเราเนี่ยมาเอาสมบัติเขานะ
พูดไปไง แล้วก็เราเข้าไปเขตเขาลึกมากๆเลย
ใช่ครับ
คือถ้าเข้าไปใกล้ๆเนี่ยเขามันก็ไม่มีอะไรแต่เราเดินเข้าไปอีกจนไปถึงที่เขาอาศัยอยู่เป็นที่ที่เขาห่วงห้าม
อืม มือสั่นหมดเลยนะ
มือสั่นขาสั่นเลยพี่ไป
เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่ามา มือผมสั่นมาพี่เดี๋ยวผมขอตัวรีบลงเข่าก่อนพี่